สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าเต็นท์รถวรชัยคาร์ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบผมวีวรชัยคาร์ครับคลิปนี้นะครับผมจะพาลูกค้าทุกคนมาดูเจ้า BMW Series 5 ฮะแล้วเป็น Series 5 ตัวท็อปสุดของ BMW เลยนะ ตัวนี้คือ 525 ตัว D ครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะผมจะบอกอย่างนี้ ถ้าราคาตัวรถคันนี้ในปี 2012 เจ้ารถคันนี้ตั้งขายอยู่ 4 ล้านกว่าบาทเกือบ 5 ล้านเลยนะ แต่วันนี้ครับ รถที่ผมขายคันนี้สภาพยังใหม่เหมือนรถป้ายแดงเลยนะ รถไม่เคยเฉี่ยว ไม่เคยชน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมช่วงล่างแน่นๆ เครื่องแน่นๆ ทุกอย่างสภาพสมบูรณ์แบบ 100% ครับพี่ แต่ว่าวันนี้ผมขายไม่ถึงล้านครับพี่ครับ วันนี้ลูกค้าสามารถซื้อรถเจ้า BM 525 ตัวดีคันนี้ในราคาแค่ 899,000 บาท นี่คือเสน่ห์ของการซื้อรถยนต์มือสองของจริง และเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเจ้า BMW คันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ดูจากข้างหน้าก่อนครับ ดีไซน์ของเขานะครับ จะได้ลักษณะของ BM เลย หรูแน่นอน ตัวหน้าของเขาจะเปลี่ยนใหม่และเป็นตัวโมเดลใหม่แล้วเดี๋ยวให้ลูกค้าเปรียบเทียบกับโมเดลเก่าหน่อย อันนี้คือซีรีส์5เหมือนกัน แต่เป็นโมเดลตัวเก่า ไฟหน้าจะรูปร่างแบบนี้ จะดูคลาสสิกแบบนี้ แต่ตัวใหม่ครับจะได้ความหรูเลย หรูขึ้นมาเลย รูปร่างหน้าตาเขาจะดูหรูขึ้นและดูกว้างขึ้น ความสวยงามนะ เริ่มที่ไฟหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟหน้าที่มีวงแหวนข้างในเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ วงแหวนถึง 2 จุดนะฮะ1วง 2 วงนะครับ แล้วไฟเลี้ยวจะเป็นแบบรังผึ้งอันนี้สวยงามครับ ได้ในเรื่องของความสวยงามแล้วความสว่างมากๆ พร้อมกับมีที่ฉีดล้างไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ด้วยเทคโนโลยีของเจ้า BM นะ วันนี้ลูกค้าสามารถได้เทคโนโลยีของ BM ทั้งหมดเลยนะ มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ครับ 4 จุด อันนี้แค่เฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวนะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นช่องระบายอากาศแบบนี้ อารมณ์เหมือนจมูกหมู อันนี้คือเป็นคอนเซปต์ของ BMW เลยนะความสวยงามของเขาเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือดีไซน์ด้านหน้า ด้านข้างนี่อย่างยาวเลยลูกค้า BM เบนซ์รถยุโรปนะพี่นะรถราคา 4 ล้านกว่าบาท รูปร่างหน้าตาไม่ใช่รถญี่ปุ่นแน่นอนครับ ความหรูหราและอีกข้อหนึ่งลูกค้าครับทะเบียนเนี่ย 9500 เนี่ยเจ้าของเก่าให้มาด้วยนะ ตอนแรกครับเจ้าของเก่ากะเก็บไว้ใช้ แต่ว่ามันต้องเสียเวลาในเรื่องของการทำโอนย้ายทะเบียนยุ่งยากเจ้าของเก่าก็เลยแถมให้ผมด้วย ผมก็เลยแถมให้กับลูกค้าเลยใครชอบทะเบียน 950 ก็ได้ไปด้วยนะครับ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย LED 3 เส้นวิ่งแบบนี้ ผมบอกเลยนะ ไฟท้ายเนี่ยทำออกมาได้โคตรหรูเลย และผมเห็นบนท้องถนนยังไง ผมก็คิดว่ารถคันนี้ราคาล้านอัพแน่นอน ไม่มีใครรู้ว่าคุณซื้อแค่ 899 วันนี้ถูกจริง ๆ ไฟเลี้ยวด้านหลังก็เป็นรังผึ้งเหมือนคอนเซ็ปต์ด้านหน้าเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเสน่ห์ลวดลายของไฟเขาเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีทั้งหมด 4 จุดนะด้านหลังก็มาเหมือนกันครับ 4 จุด รถที่ลูกค้าดูอยู่ณตอนนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ บอกก่อนนะครับ อาจจะมีรอยสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆอย่างเช่นตรงนี้นะครับจากลูกค้าเก่านี่คือเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะขายแบบสภาพสดๆแบบนี้ให้กับลูกค้าเลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าลูกค้าติตรงไหนอยากให้เก็บตรงไหนเดี๋ยวผมจัดการให้หมดนะครับผมอยากให้ลูกค้าเห็นสภาพที่เราเอามาขายแบบดิบๆเลยว่าเจ้าของเก่าใช้งานมาแบบไหน รักษาสภาพแบบไหน ดูแลรถขนาดไหน แล้วเดี๋ยวรายละเอียดเล็กน้อยที่มีผ่านมือมาเนี่ยเดี๋ยวผมดูแลให้ไม่ต้องกังวลนะครับอีกข้อหนึ่งตัวนี้สามารถเตะฝาท้ายได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเตะให้ลูกค้าดูก่อน ชัวบ <laughs> แต่ว่าเตะเปิดได้อย่างเดียวนะไม่สามารถเตะปิดได้ปุ่มที่อยู่ตรงนี้เป็นปุ่มล็อกรถสามารถล็อกรถผ่านฝาท้ายตรงนี้ได้แต่ไม่สามารถกดปุ่มและฝาท้ายพับลงมาไม่ได้ดูภายในหน่อยว่าใหม่ไหมตะเข็บเดิมไหมนี่เดิมๆเลยพลาสติก scuff plate ตรงนี้ 80% ดีกว่าตรงนี้เวลาขนเข้าขนออกเป็นสิ่งแรกที่สัมผัสกับของที่เรายกเข้ายกออกนะครับอาจจะมีวางพักตรงนี้บ้างอะไรบ้างนะทำให้ตรงนี้เกิดร่องรอยเยอะแล้วลูกค้าชมฮะไม่มีรอยเลยลูกค้าครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตัวถังข้างในด้วยอ๋อ BM เขาจะค่อนข้างแน่นนี่มีกำมะหยี่ตรงนี้อีกชั้นหนึ่งโครงสร้างตัวเหล็กเดิมมากๆนี่คือสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับรถคันนี้ปี 12 รถ 10 ปีพี่ครับดูสภาพใหม่ขนาดไหนคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่ผมกล้าพูดได้เลยว่าสภาพใกล้เคียงกับรถใหม่มากๆนะครับทั้งที่เป็นรถอายุ 10 ปีแล้วนะนี่มีกล้องมองหลังให้ด้วยเห็นไหมเดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูว่าเราเนี่ยเดิมขนาดไหนแผ่นเพลงจีนลูกค้ายังอยู่เลยเหยียบเบรกครับกดปุ่มสตาร์ทฮะเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทปุ๊บพวงมาลัยปรับลงระดับลงมาที่เดิมเดี๋ยวลองดับเครื่องดูนะ พวงมาลัยเสยขึ้นให้เราออกจากรถได้ง่ายมากขึ้นนะครับไฟหน้าเปิดปิดออโต้ได้มีระบบ Paddle Shift พวงมาลัยเนี่ยสำคัญนะลูกค้ารถยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยคือฟังก์ชันก็จะเยอะหมดแหละแต่ต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมีนี่ ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์บีเอ็มเลยส่วนใหญ่จะเป็นคันโยกแล้วก็จับเอาว่าถนัดตรงไหนแต่นี่เป็นระบบไฟฟ้าแล้วดึงขึ้นดึงลงได้นี่หรูหราชัดเจนนะอีกจุดหนึ่งจุดที่2นะที่ผมชอบตัวนี้เป็นตัว525มันจะปรับเบาะได้เยอะมากลูกค้าครับเดี๋ยวผมให้ดูนะตรงนี้แกนนี้เขาจะปรับตรงนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะรองรับถึงเข่าเลยขาสั้นขายาวเนี่ยลูกค้าผมบอกเลยว่าช่วยมากๆในการขับขี่ระยะไกลอันนี้ปรับเบาะด้านข้างและที่สำคัญนี่มีปุ่มตรงนี้ด้วยเห็นไหมปรับส่วนบนนี่เดี๋ยวผมขยับให้เห็นชัดๆผมก็ตัวไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่นะเห็นส่วนนี้ก็ส่วนนี้ไหมครับที่ปุ่มที่ผมกดเมื่อกี้เนี้ยปรับเฉพาะส่วนบนตรงนี้เห็นไหม เบาะส่วนใหญ่เวลาผมขับนะถ้าเป็นตัวผมขับเองนะผมจะปรับมาข้างหน้าสุดเลยเพราะมันจะรับกับหลังเราเวลาเราขับเนี่ยเราจะไม่นอนอย่างนี้หรอกเวลาขับเนี่ยเราจะแบบโฟกัสที่ถนนน่ะและตัวเราจะแหงนขึ้นมาแต่ตัวเนี้ยมันแหงนมารองรับตัวเราได้ดีมากดีมากๆจริงๆผมบอกได้เลยเฮ้ยผมไม่ได้พิงนะแต่เบาะมันมาดันหลังให้ผมไม่มีเมื่อยครับสุดยอดมากๆตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดมีระบบ navigation เครื่องเสียงเตรียมจอปรับเบาะได้ทุกทิศทางราคาป้ายแดงเกือบ5 ล้านนะครับแยกกันแบบนี้แล้ววันนี้ผมขายแทบจะราคาโปโลเลยผมขาย899ลูกค้าราคาแบบนี้ไม่มีแล้วผมบอกก่อนเลยนะเกียร์นี่คุณจะเป็นเกียร์แบบเกียร์ไฟฟ้านะสังเกตง่ายๆเกียร์ไฟฟ้าดูรูปร่างหน้าตาเขาก็จะอารมณ์เป็นประมาณแบบนี้คือเข้าเกียร์ D แล้วมันก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับดันไปเกียร์ R ดูสิดันไปเกียร์ R ก็จะขยับที่เดิมนะนี่หน้าจอก็จะทำงานอ๋อให้ลูกค้าดูหน่อยตอนนี้รถเยอะมากเลยที่เต็นท์แทบจะไม่มีทางเข้าทางออกเต็นท์แล้วเนี่ยใครอยากได้นะตอนนี้นะครับรถคันนี้เนี่ยมีลูกค้าถามมากันเยอะมากตอนนั้นอ่ะผมลงไปแค่แบบไม่ได้ลงจริงจังอ่ะรถเพิ่งเข้ามาแล้วก็ลงให้ลูกค้าดูเลยแต่วันนี้ผมอยากให้ลูกค้า ลองมาชมแบบชัดเจนอะเชิงลึกอะเจ้ารถคันนี้ผมชอบดีไซน์ภายในของเขาเนี่ยเป็นสีโกโก้เป็นสีเฉพาะของรุ่นนี้เท่านั้นและมี memory เบาะให้ด้วย2เบอร์ลำโพงตรงประตูใหญ่ๆแบบนี้ และมีที่ปรับตรงนี้ด้วยนะแต่เป็นมือนะตรงหัวหมอนได้ที่สำคัญนะครับวันนี้ที่เรารีวิวกันนะลูกค้าต้องดูให้ชัดเลยนะครับคือสภาพของรถอายุ 10 ปีสภาพที่ลูกค้าดูอยู่ตรงนี้ผมยังไม่ได้เข้าสปารถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะต้องบอกว่าสภาพใช้งานจริงๆจากเจ้าของเก่าณตอนนี้ผมอยากให้ลูกค้าเห็นดีไซน์เห็นฟังก์ชันออปชันแล้วมาเปรียบเทียบกับราคาดูว่าเงินของท่านเนี่ยที่จะมาซื้อรถผมนะครับเจ้า BM คันนี้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์หรือเปล่าวันนี้ 899,000 บาทเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับรถป้ายแดงนะฮะผมว่าน่าจะได้รถญี่ปุ่นขนาดกลางเท่านั้นแล้วถ้าเอามาเปรียบเทียบสเปคฟังก์ชันออปชันไม่ต้องพูดถึงความหรูหรานะผมว่าคนละเรื่องเลยตัวนี้นี่มันที่สุดแล้วขับยังไงก็หล่อและที่สำคัญนะอยากจะพาลูกค้าทุกท่านไปลองขับกันด้วยช่วงล่างโคตรนิ่มอารมณ์เหมือนนั่งพรมวิเศษอะนิ่มมากถ้าวันนี้ใครขับรถญี่ปุ่นอยู่นะต่อให้คุณขับแคมรี่เลยแล้วคุณมาเทียบขับกับ BM คันนี้คนละเรื่องครับมาดูไฟหน้าหน่อยสวยมากไฟหน้าเป็นซีนอนสีขาวนะครับตัวรถสีขาวนี่แทบไม่ต้องให้ผมทำอะไรเลยนะพูดจริงๆนะรถคันนี้มาเนี่ยผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยวันนี้ผมกล้าเสนอขายลูกค้าแบบไม่ต้องทำอะไรเลยรีวิวแบบไม่ต้องล้างด้วยถ่ายกันแบบนี้ผมเชื่อว่าคุณภาพผมเนี่ยเกินราคามากๆวันนี้มีงบประมาณ1ล้านบาทเนี่ยอยากได้รถอะไรที่หรูใช้งานได้ดีขับไปไหนไม่อายใครฟังก์ชันครบครบออปชั่นเต็มเต็มใช้งานได้ทุกพื้นที่ใช้งานได้ทุกสถานที่วันนี้1ล้านบาทเงินทอน100,000ผมขาย899แสนกว่าบาทด้วยคันนี้เป็นอะไรที่โคตรคุ้มมากๆแล้วผมบอกเลยนะผมไม่ได้มีรถอย่างนี้มาขายทุกวันนะครับณตอนนี้ที่เต็นท์ BM ที่น่าสนใจผมว่าคันนี้แหละคุ้มค่าเงินของท่านมากที่สุดแล้ว899ได้ตัวท็อปประหยัดตังไป3ล้านกว่าบาทเกือบ4ล้านแต่สภาพได้ใหม่เหมือนป้ายแดงใครสนใจนะเบอร์โทรผม 0864444447 นะครับวันนี้ขอพูดยาวหน่อยเอาชัดๆเพราะว่ารถคันนี้มันน่าสนใจมากจริงๆนะครับใครตามหาอยู่อย่าลืมโทรมาและผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือใครที่สนใจวันนี้ไม่อยากให้รอแล้วใครที่สนใจวันนี้คุณต้องรีบโทรหาผมเลยทันทีไม่คิดนานแล้วเพราะมีลูกค้าหลายท่านติดต่อมาเดี๋ยวขอคิดก่อนเดี๋ยวขอคิดก่อนวันนี้ผมขอคนจริงกล้าซื้อจริงผมการันตีแบบนี้ว่าเงินของท่านคุ้มค่าแน่นอนโอเคไหมครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม